สบายครับ
หมัดหมัดน้องเขาหนักไหมหมัดเขาหนักไหม
หนักครับหนัก
หนักอยู่ แต่เราเราทนไหวอยู่
ไหวอยู่
ยกยกไหนที่ที่ที่หมัดของโดดเก้ามาทำให้เราแบบ เราเมามากันมียกยกไหน
ก็ไปไปไปยกห้าครับ
ไปไปยก ยกสี่ยกสี่มีไหม
ไม่มีครับ
ก่อนก่อนก่อนที่เราจะมาได้เป็นชุดเลยอ่ะตอนปลายยกอ่ะ
ไม่มี
จังหวะนั้นมีเสียงเจ้าเจ้าอยู่บนล็อกอยู่เหมือนกัน
ก็
ก็มีบ้างอะนะใช่ไหมแต่ว่าก็คุมสถานการณ์ได้ไอ้ที่เราโดนเนี่ยตอนนั้นเราถอยหรือเปล่า
ใช่ถอย
ใช่ไหมเราถอยใช่ไหมแล้วทีนี้คู่ชก
พอถอยโดนเลยครับ
เออ แต่พอเราเดินปุ๊บเนี่ยเกมมันก็เป็นของเรา
ครับ
วันนี้เป็นไงบ้างวันนี้
ก็ดีใจครับ
ฮะ
ดีใจครับ
ป้องกันแชมป์กับแชมป์ไม่ได้นะ
ครับ
คิดว่าคะแนนจะออกมาขนาดนี้ไหม
ครับ
สี่เก้าสี่เจ็ดเนี่ยค่อนข้างที่จะที่จะขาดเหมือนกันนะใช่ไหมเอ่อประมาณนี้เนาะพิกัดนี้เป็นไงบ้าง
ครับ
เราคิดว่า
ก็ดีครับร้อยแปดร้อยเก้านี่ครับ
ถ้าเกิดเอ้าเมื่อกี้ถามเดี๋ยวเราก้าวมา ถ้าเกิดว่าร้อยหกพอได้ไหมเขาขอสักไฟต์หนึ่ง
อืม ไม่ไหวแล้วร้อย
ได้ไหมร้อยร้อยหกร้อยหกเขาเขาขอร้อยหกไม่ไม่ได้นะก็ฉีกคู่ไปเลย
หกไม่เจ็ด ไม่ได้
เออเอาเข็มขัดแชมป์เส้นนี้ป้องกันกี่ครั้งแล้วฮะเนี่ย
ฝ่ายที่สามครับ
ไฟต์สาม
ได้มาจากใครอะ
ได้จากเนื้อพยัคฆ์ครับเนื้อพยัคฆ์กับสุขภัยครับ
ยังยัง
แล้วก็ป้องกันครั้งแรกกับ
จิ๊กซอว์ครับ
อีกทีหนึ่งกับ
อ่า
จิ๊กซอว์ครับ
แล้วก็นี่กับ
ช่วงเก้าเก้าครับ
อ๋อ เป็นสามไฟต์นั่นเองนะสามไฟต์นะ
เรารู้ตัวว่าได้ชกกับหนึ่งเก้าเก้าครับเรารู้สึกไงตอนนั้น
ก็ดีใจครับยกกับมวยเก่งๆครับ
อืม ไม่เคยเจอกันเลย
ไม่เคย
เอ่อกังวลหมัดไหมกังวลบ้างไหม
ก็กังวลนะ
กังวลนะช่วงแรกๆเนี่ยค่อนข้างที่จะยกกาดสูงกันนะเอาละครับเข็มขัดแชมป์เส้นนี้เอามอบให้กับใครบ้างเอาบอกได้เลยครับ
ก็ผมให้ที่ค่ายมวยซิงมาวินครับ
อ่า อ่า
ครับ
อ่าพูดอยู่จังหวัดไหนเนี่ย
อยู่ปัตตานีครับ
โอ้สามจังหวัดชายแดนภาคใต้พูดภาษายาวีได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ฮะ
ได้
อิสลามบ้าง
ครับ
โอ้อิสลามเอาเอาบอกให้เลยบอกให้เลย บอกพี่น้องชาวสามจังหวัดได้เลยเอาบอกให้เลย
ก็วันนี้ทำเต็มที่เลยครับ
อ่าพูดภาษายาวีได้ไหมเอาบอกให้เลย
Hari ni boleh cem balik rumah hari ni.
อ่าเอาละครับ ผมเนี่ยฮะชัยชนะความสำเร็จเนี่ยอยู่ที่คนนี้ด้วยครับนี่อ่ะ
นี่นี่นี่
อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับเฮ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้วางเกมวางแผนให้น้องยังไงบ้าง
ครับก็เราวางเกมว่าให้ระวังหมัดเขาเพราะว่าต้นๆถ้า ถ้าโดนหมัดก็ก็จะนั่นแต่แต่ถ้าว่าต่อยต่อยต่อยไม่ไม่ร่วงก็
ครับอ๋อ
ก็คือ
ก็คือกินเลย
ครับผม
สามยกดีกังวลอะไรไหม
ไม่ครับ
อ่าสามยก
เพราะน้องเขามั่นใจครับ
คือผ่านสามยกไปแล้วเนี่ย เราเรามั่นใจ
ใช่ครับ
แต่ที่
ใช่ครับน้องก็มั่นใจ ผมก็มั่นใจครับ
อ๋อพอ
พอเราสร้างความมั่นใจมาให้เขาแล้ว
พอสองยกพอ พอเจอพายุหมัดของของดวงเก้าตอนนั้นเราเรามีความรู้สึกหนักใจหรือว่ากังวลไหม
ก็ ไม่ครับไม่ครับเพราะน้องก็ยังมั่นใจอยู่
ไม่มีใช่ไหม อ๋อ
เพราะว่าน้องเขาเอาอยู่
เออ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 วันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จในในการชกไหม
ครับครับก็ตามเกมที่ที่วางไว้
ที่วางไว้เลยใช่ไหม
ตามตามเกมที่วางไว้
มีจุดไหนที่ที่น้องต้องไปปรับปรุงแก้ไขบ้างไหมฮะ
เอ่อก็คือ ก็เวลาเขาเขาออกอาวุธมาก็อย่าไปรับตอนตอนตอนไปอ่าระบบป้องกันตัว
อ๋อ อืมมีมีตรงนี้นะมีตรงนี้ ตรงนี้ที่ต้องไปแก้ไขหน่อยนึง แต่ทุกอย่างนี่โอเค perfect หมดแล้ว
ครับ
ใช่ไหมฮะอ่ะฝากพี่น้องติดตาม แหลม
ก็ฝากพี่น้องอ่า FC สิงห์มาวินติดตามอ่าแหลมโพด้วยครับก็จะไม่ทำให้ผิดหวังครับทุกไฟต์ครับ
อ่าครับผม ครับผม
แล้วก็นักมวยสิงห์มาวินด้วยครับขอบคุณครับ
เอาล่ะครับผมเอายินดีด้วยนะครับยินดีด้วยครับ
ครับครับ